วัยรุ่นไม่สะใจเลยมีอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้ไหมพี่
เอาอันนี้ไหม ของเล่นกุญแจมือล็อกได้จริงๆ
พี่ล็อกมือนี่เลย เอาพี่ทำไมไม่ล็อกมือนี้
ไปละปะ
มาปล่อยฉันก่อน โอ้ ที่นี่บรรยากาศดีเลยครับพี่
ใช่แล้วแชมป์บรรยากาศดีมากเลย
เราจะเล่นอะไรดีครับพี่
งั้นก็เล่นชิงช้าตรงนี้ไหมแชมป์
เล่นก็ได้พี่แต่มันไม่ค่อยระทึกอะ
มาแชมป์เดี๋ยวพี่กวย โอ้โห โอ้โห
วัยรุ่นไม่สะใจเลยมีอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้ไหมพี่
เอาอันนี้ไหม ของเล่นกุญแจมือล็อกได้จริงๆ
ว้าวถ้างั้นโปรดล็อกมือแชมป์ด้วยครับ
มันจะดีเหรอแชมป์ งั้นให้พี่ล็อกตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้ครับแต่ว่าพี่ต้องปลดล็อกแชมป์ด้วยนะครับ
มานี่มานี่ตรงนี้ก็ได้ แชมป์นั่งเลยแชมป์นั่งเลย
โอ้โห
ว้าว
พี่ล็อกมือนี่เลย เอาพี่ทำไมไม่ล็อกมือนี้
ฮะแชมป์อยากตื่นเต้นไม่ใช่หรองั้นก็อยู่ตรงนี้ไปเลยนะใช่ใช่อยู่ตรงนี้ตลอดไป กับผี
พี่ปล่อยแชมป์นะ ผีหน้าตาน่ากลัวหรือเปล่า ผีหน้าตาน่าเกลียดเหมือนพี่ใบหยกไหมอ่ะ
ฮะนี่แชมป์ว่าพี่น่าเกลียดเหรองั้นก็อยู่ไปเลยตรงนี้แหละไปละปะ
พี่ปิ่นมุกใบหยกไปไหนอ่ะรอแชมป์ด้วย มาปล่อยแชมป์ก่อน เสียงอะไรเนี่ย ไหนลองยืนขึ้นดีกว่า มันยังไม่ออกอีก ปล่อยแชมป์
อ้าว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนู
หาคุณป้าคุณป้าช่วยผมด้วยครับ
อ๋อ พี่ล็อกไว้กับชิงช้าอย่างนั้นเหรอ มา เดี๋ยวนะช่วยมา ฮะ มันไม่ออกอ่ะ เห็นที ต้องเอาออกจากอันนี้ แล้วมาใส่มือนี้แทนแล้วล่ะ
ฮะคุณนา ฮะเอาจริงๆนะครับฮะคุณนา
ฮะ อย่างน้อยมันก็ออกจากตรงนี้แล้วลูก กลับบ้านได้แล้วนะ ต่อไปก็อย่าไว้ใจใครให้เล่นแบบนี้อีก พอล็อกกุญแจมือน่ะ มันอันตรายนะลูก ต่อให้เป็นของเล่น มันก็อันตรายอยู่ดี
ครับคุณนาผมจะไม่ให้ใครทำแบบนี้อีกแล้วครับ
ไปลูกกลับบ้าน ไปกลับบ้านเลยลูก
ฝากกดติดตามช่องโกโกวาแฟมิลี่ด้วยนะคะ มีคลิปประจำวันของพวกเราที่สนุกสนุกเต็มเลย กดเลย